สบายดีป่าลุง สบายดีป่าลุงก็ลูกล่ะพาสิไปเรียนสไลเดอร์โอ้ย ผู้นั่งบ่สบายป่าลุงเอ้ยมื้อเช้านี่ใส่เสื้อไอ้ซองโต ขึ้นมาเพราะว่า แม่เฮาหนาวว่าสั่นนี่เด้ในเสือเพิ่นแก้เอง
เพื่อน
เหมือนพอเดือนหดพักพี่น้องเอ้ย ผักหอมหน่อยเขาก็งามงามเมื่อคืนนี่ตำแจ่วผักหอมหน่อยค่ะขนาด กล้องก็บ่นิ่งบ่ได้ขอโทษขออภัยเด้อป้าลุงเด้อ อุ้มน้องด้าได้ให้หมักตาลเลย
ไหน
โอ้มันกิ่งไปพุ่นหน่อยหนึ่ง
เออสองหน่วยผู้ที่นี่อยู่นะ เอ้าเฮ้ยไก่ตาย
ฮะ
ไก่ตาย
อ้าวก็มันเงาเงาอยู่
เออไปแต่เจะฟ้าของละมาอยู่นี่มันบอกเนาะ สบายดีพี่น้อง
หดผัก
รถพักตอนเช้าพี่น้องเอ้ยหลังจากเลิกงานแล้ว พักข้าวก็สิประมาณนี้แหละเนาะแม่น้องเดือนบ่ได้หลายพี่น้องเอ้ย
อันนี้เบี้ยผักอีตู่พี่น้องเอ้ย
ยังบ่ใหญ่จ้าเถื่อพระอีตู่นี่งานใหญ่เนาะเฮ้ย
เบี้ยมักแตงอะมันสิได้กินหมากอยู่บ่
จ้าคือกูดๆจ้องๆเข้าไปเลยวะ
ผักหอมหน่อยแล้วกำลังงามพี่น้องเอ้ย อันนั้นเป็นผักบัวฮะผักบัวมันบ่ได้เอาอันบัวหดแล้วมันเป็นอันนี้พี่น้องเอ้ย
มันหักเวลามันถือน้ำ
ใบมันอัน
งามได้เฮ้ยครับมันบ่หักนะ
ใบมันหัก
มันบ่กูดบ่หักลงนะงามผักบัวนะ เรือเป็นน้ำบริใบมันบ่
บ่เกี่ยว
บ่เกี่ยวเนาะอยู่บ้านหั่นน่ะ
มันงามแน่มันโหม
อยู่บ้านหั่นน่ะเนาะ ยังสี่สิลุสับละอยู่อันนี้พอหักทบลงพี่น้องเอ้ย จักสิเอาได้พอหอมหน่อยก็หักยามันพอหอมหน่อยเป็นแหละมันเงยเองมัน คือผู้ชายกองหน้า
โอ้ไก่เขาเจ้าตายเขาเจ้าจะบ่เฮาเฮ็ดบ่
คือผู้ชายกองหน้า คือผู้ชายกองหน้า ไปกินหลัง
หากะเฮ็ดงานแล้วปะลุงเอ้ยสบายดีปะลุงลูก นี่ สบายดีปะลุง เอาว่าซั่นแม่บ่มีมือถือซ้ำ น้องดาก็บ่สบายปะลุงเอ้ยเมื่อคืนนี่บ่ได้นอนเบิดคืนเลยตัวห่อน อันตอนค่ำพอไปซื้อยามาให้กินอยู่ร้านขายยา ยาลดไข้แล้วก็ยาดีไอนะของเดือน
แม่น
เมื่อคืนนี้ งอแง ผากระบตุ้ม
อากาศมันเปลี่ยน
แม่นอากาศมันเปลี่ยนเดี๋ยวหอนเดี๋ยวหนาวพี่น้องเอ้ย เมื่อเช้านี้ลูกไปรีดนม แม่ใส่เสื้อแขนยาว แม่ใส่เสื้อแขนยาวให้ซองโต แล้วก็ผ้าห่มลงไปให้ตุ้มซองพื้น
พอแล้วเนาะเฮ้ยไปใช้โทษเอาขมือเอาเนาะ ลายมันหมุนเนาะ
บัดแล้วไปรีบทางขยะ เนี่ยตัวไหนจึงเก็บไปใส่ทางขยะ เอาลงไปนอนอยู่เปเมื่อเช้านี้พี่น้องเอ้ยนอนเปแล้วก็ตุ้มผ้า ตุ้มผ้าห่มสองผืน ถ้าอีเปียมันสิได้ลูกบ่จัก
มันขวัดบ่
นอนเหงาอยู่นะมันขวัดได้
เฮ้ยเบี้ยหมูข่อยเป็นเชยเลยเฮ้ย เกิดเชยได้เบี้ยหมู จะสิเป็นหนาหรือบ่ล่ะ
คุณพ่อหดผัก
สบายดีป่ะลุงตอนเช้า
น้องน่ะ
ป่าดูลูกอ่ะ สบายดีป่ะลุงหน่อยกว่า
อันนมมือสบายดีปะลุงบัดนี้ งามๆเร็ว สบายดีปะลุง
เป็นบ่สบายพี่น้องเอ้ยเนาะ
บ่สบายเอาใจยากพี่น้องเอ้ยคัดหน่อยหนึ่งก็หาย
เอาละ
บรรยากาศตอนเช้าๆหลังจากเฮ็ดงานแล้วไปส่งนมน้ำน้องดาเด้อป่าลุงสรุป อ่ะสบายดีป่าลุงดู
สบายดีป่าลุง
ไปส่งนมน้ำน้องดาเด้อป่าลุง
สบายดีพี่น้อง
อีเราอยากได้อีลูกโหลดนี่
<laughs>
คิงนะหุ่มๆมาอีกแล้ว
อยากไปส่งนมน้ำพ่อพี่น้องเอ้ย
อันเมื่อเช้านี่ว่าสิบ่พาเพิ่นลูกไปทำงานพี่น้องเอ้ย ก็ย่านอันพ้องเดือนบ่ไหว
ไว้ดอกจัดเขาเจ้าบ่แพ้
แล้ว ก็เกรงใจเพิ่นเนาะ
หากเอาลูกมาเป็นลูกเป็นไข่พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเพิ่นสิว่ามาเป็นภาระเพิ่นอีกเนาะ
แม่น ก็เลยอัน เอาผ้าลงไปปู เอาผ้าลงไปปูใส่เป้พี่น้องเอ้ยแล้วก็เอาลูกนอนแล้วก็เอาอีกพื้นหนึ่งตุ้มให้ลูก นางก็นอนได้อพี่น้องเอ้ย นอนปอดคอบังพอกับแม่เฮ็ดงาน นางก็บ่ได้งอแง แต่ว่าเมื่อคืนนี่นะนางงอแงแม่จนบ่ได้นอนแต่พอน้องเดือนน่ะได้นอนเต็มที่แล้วเพิ่น
โอ้
เพราะว่าอัน ตอนแรกนะคิดว่าถ้าน้องดาอัน โตห่อนแห้ง แล้วสิบ่พาน้องดาลูกไปเฮ็ดงานแต่พอน้องเดือนลูกก็เลยบ่อยากอันปลุกผัวหั้นนะย้านผัวหิวนอน เข้าใจอยู่ พอน้องเดือนน่ะคิดว่าแม่น้องเดือนน่ะนอนแล้วเพิ่นบ่ได้ฮู้ว่าลูกงอแงเพิ่นน่ะบ่ฮู้มืออาชีพอีหยัง
โอ้ยเราเห็นบ่รถใหญ่ลูกรถใหญ่มากเลย
เห็นบ่ เห็นบ่ลูก ป้ารถใหญ่หลายคันบ่ลูก ป้า เห็นบ่หานค่ะ ผู้หานขาใหญ่ นางมากคักนางรถนะพี่น้องเอ้ย นางมักนางรถ แล้วนั่งรถสบายบ่ลูก แล้วอยากได้อยู่ ไปปลาลุงพังดู ร้องเพลง ร้องเพลงดู รถบ่ค่อยหลายเนาะ บ่ได้ไกลดอกพี่น้องเอ้ย
รถพ่วงหลายพี่น้องเอ้ยแถวนี่นะ
อ่ะช่วงนี้เขาเจ้าคนอ้อยคนมันคนอ้อย
พ่วงหลาย
โอ้เขามีคนงานแล้วนี่ฟาร์มนี่ก็หั่นน่ะ
นี่นะความบักใหญ่
อืม น่ะเฮือนพักคนงานกะ โอ้เฮ็ดเฮือนก็ เฮ็ดประตูกระจกคักแน่
เข้าโค้งโค้งอันตราย เลยโค้งอันตรายเลยเจิดลงคลอง
ห้าม น้องดาแล้วยังว่าบ่เป็นพี่น้องเอ้ยเพิ่นเอาหยังมาให้ก็บ่จักมีแต่อื้ออื้อ ยังขอบบุญขอบคุณบ่เป็นแล้วก็เวลาเพิ่นเว้านำเพิ่นก็ตอบบ่เป็นฟังบ่ฮู้เรื่องพี่น้องเอ้ย
นี่แหละพี่น้องเอ้ย ระยะทางที่ว่าเฮามาส่งนม FC ก็เป็นห่วงเนาะ บ่ไกลพี่น้องเอ้ยถ้ามันไกลนี่เฮาบ่กล้าไปดอก
แม่น
บ่ฮอดอันประมาณอัน
ขับรถบ่ถึงนาที
บ่ฮอดพอกิโลซั่นนะพี่น้องเอ้ย
โอ้ยอัน จะมาอันยามใดก็แนวนี้
อืม
ว่าง
อืมนั่นแหละบ่ได้มีรถ
ว่างเนาะ
เจ็บคอแล้วก็ว่า
โอ้ยคือแท้ คือมาคือแท้คนไข้นี่ฮะ คือมาโศกเศร้าเหงาหงอยแท้ โทรหาเอ้ยเดือนเมื่อวานนี่พี่น้องเอ้ย เอ้ยเดือนเอ้ยคิดฮอดเด้เพิ่นว่าเอ้ยเดือนตอบเพิ่นเอื้อยก็คิดฮอดอีดอยคือกันเอ้ยเดือนว่า แม่นบ่ เข้าไปเบิ่งคลิปอันพ่อเฒ่าควันเพิ่นเห็นแม่แหละเฮาอยากเบิ่งแม่แหละเพิ่นว่าเพิ่นเบิ่งแม่ใหญ่เพิ่น เบิ่งแล้วก็โอ๊ยอยากมาอยู่นำแม่ใหญ่เด้ว่าซั่น คนโศกเศร้าเหงาหงอย อ่ะร้องเพลงกับป้าลุงพัง อันเวลาลงเฮ็ดงานนะโอ้ยร้องเพลงกากกากพี่น้องเอ้ยนางใส่เสียงคือหยังนี่
บ่ได้อายไผเลย
มื้อเช้านี่กะ นางหากะซึมนี่แหละพี่น้องเอ้ยมื้อเช้านี่อัน แม่เฮ็ดงานกันสิแล้วพอลูกมาแล้วก็ฮ้องผัวเพลงกากกากผัวเพลงคือบ่ได้ยินเฮาวะเพิ่นว่า <laughs> ผัวเพลงไปให้ฟัง เพิ่นก็ฮ้องผัวเพลงกากกากแล้วก็ร้องเพลง
ตลาดนะ
เห็นบ่ตลาด แน่นี่ตลาด
พาน้องด้าย่างมาตลาดมื้อแลง
มื้อแลงเขาก็มาแล้ว เขาหาก็มาตั้งมื้อแลงตลาดนะพี่น้องเอ้ยตลาดวันเสาร์แล้วสิพาน้องดามาเล่นสไลเดอร์ อยู่นะสิเล่นอยู่สไลเดอร์ ฮะ เตรียมสิล้างถังป้าลุงเอ้ยบัดนี้ น้องด้าเพิ่นก็สิมานั่งแนวนี้ เอาตั่งอันนี้เพิ่นนั่ง เวลาแม่ล้างเครื่องรีดอยู่นี่ เพิ่นก็สินั่งอยู่ในตั่ง
ไปเปิดน้ำสิ
มาแล้วป้าลุง มาแต่ส่งนมแล้วพุ้น ผ้าห่มเอ้ยพี่น้องเอ้ย ผ้าห่มอันนี้แหละที่เฮาเอาลงไปตุ้มให้เพิ่น เวลาเฮ็ดงานนะ พุ้น
มาลูกอะ มาหาพ่อปะ ไปนึ่งข้าวกับพ่อปะ
อยากอยู่แต่นำแม่ แล้วอยู่นำไผลูก
แล้วสิอยู่นำไผ ไปบ่ตลาดกับพ่อ เออ เอาซะ
สิไปกับไผ
ไปกับไผซะลูก หึ ไปกับแม่ปุ้ย ให้พ่อไปนำอยู่ เออ บ่ให้พ่อไปนำซ้ำพี่น้อง
แล้วสิไปหยังลูก ไปหลิ้นไรเดอร์บ่ ไผสิไปหลิ้นไรเดอร์ บ่ให้นั่ง ให้ไผนั่งนำลูก ให้ไผนั่งนำ ฮะ ให้แม่ปุ้ย อีหล่าได้ขอบคุณจ้า เว้าดู เว้าดูค่ะ ขอบคุณจ้า พ่อกะ ให้พ่อเพ็งกินอยู่ขนม มันบ่กินขนมอันนี้นะ ซื้อมาแต่เซเว่น ซื้อมา มันก็แซ่บอยู่ แต่เพิ่นบ่กิน มันแข็ง นึ่งข้าวพี่น้องเอ้ย
เอาไปเบิ่งอันนั้นก็พอปะ ทุกคนพาไปเบิ่งไข่ตายปะ
เอาไปฝังหน่อยเด้อ พ่อน้องเดือนไปเลาะเบิ่งอันน่ะพี่น้องเอ้ย เลาะแถวข้างๆ ฟาร์ม ไปเห็นไข่เป็ด <laughs> มันไปไข่ยายเว้ย
มันไข่ยาย นี่แหละมาตุ๋นให้ลูก
สามหน่วย สิตุ๋นให้น้องด้ากินพี่น้องเอ้ย เป็ดที่มันฟักแล้วก็ 30 กว่าหน่วย ป๊าด ออกมานี่ซ้ำสิเลี้ยง
หลายเกินแหละ
<laughs>
เออ มันจะมาขี่เต็มอยู่แถวบ่อนให้อยู่
แม่น อันนี้ก็ขี้ยายอยู่ อันไปเก็บผักหอมแล้วก็สิตุ๋นให้ลูกกิน คลิปนี้ก็ลาแล้วป้าลุง กราบขอบบุญขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาเบิ่งมาติดตาม แล้วก็เป็นห่วงเป็นใยน้องด้า ก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆ เด้อ ขอให้อยู่ดีมีแฮงทุกท่าน กราบสบายดี สบายดีป้าลุงลูก น้องด้าเอ้ย เราสิกินอยู่ไข่ตุ๋น กินบ่ไข่ตุ๋น บอกป้าลุงดู กินบ่ไข่ตุ๋น สบายดีป้าลุงดู โอ้ย